สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อยวันนี้นะครับผมมีภาพยนตร์ระทึกขวัญเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังครับซึ่งมันจะเป็นเรื่องราวของเจ้าหน้าที่ตำรวจคนหนึ่งที่เขามีชื่อว่าเกรกฮาร์เปอร์ในเช้าวันหนึ่งขณะที่แจ็คกี้ฮาร์เปอร์กำลังวุ่นวายอยู่กับการทำอาหารคอนเนอร์ลูกชายคนเดียวของบ้านก็ได้เดินเข้ามาที่ห้องครัวและใช้มือหยิบกินซีเรียลอย่างหน้าตาเฉยโดยที่ไม่รออาหารเช้าของแม่ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะมีเรื่องผิดใจกันแม่ได้ถามหาแก้วกาแฟลายดอกทานตะวันกับลูกชายแต่คอนเนอร์กลับทำเป็นไม่สนใจและควักมือถือออกมาเล่นเธอจึงยื่นค่าขนมไปโรงเรียนให้กับเขาเพราะขี้เกียจต่อปากต่อคำด้วยหลังจากที่แม่ออกไปแล้วเกรกผู้เป็นพ่อก็ได้บอกกับลูกชายให้กินแพนเค้กซะแต่คอนเนอร์ก็ยังคงปฏิเสธและถามพ่อว่าทำไมเขาถึงลงมานอนข้างล่างแทนที่จะนอนอยู่กับแม่เมื่อคืนนี้ทำให้รู้ว่าแม้แต่เกรกเองก็ยังมีปัญหากับเมียของเขาเช่นกันเกรกได้เข้ามาปลอบลูกชายถึงเรื่องเมื่อวานที่เขาได้ไปมีเรื่องชกต่อยกับเพื่อนนักเรียนด้วยกันจนใบหน้าเขียวช้ำและบอกให้ลูกไม่ต้องคิดอะไรมากในเรื่องปัญหาของพ่อและแม่เมื่อเกรกเดินขึ้นบ้านไปเขาก็สังเกตเห็นว่ารูปใบหนึ่งได้หายออกไปจากที่ของมันก่อนที่เขาจะได้ยินเสียงโทรศัพท์จากแจ็คกี้ที่โทรมาถามสามีว่าพวกคุณกินแพนเค้กกันแล้วหรือยังทำให้เกรกออกอาการไม่พอใจและเขวี้ยงโทรศัพท์ทิ้งออกนอกหน้าต่างในทันทีเขามองลอดกระจกหน้าต่างที่แตกและเหลือบไปเห็นแก้วกาแฟลายดอกทานตะวันที่วางอยู่บนห้องใต้หลังคาเขาจึงได้เดินขึ้นไปสำรวจบนนั้นและได้เห็นก้นบุหรี่รวมไปถึงแก้วกาแฟวางอยู่คู่กันเกรกจึงได้คิดว่าลูกชายที่เริ่มทำตัวมีปัญหาได้แอบขึ้นมาสูบบุหรี่ที่ห้องใต้หลังคาเพื่อไม่ให้พ่อแม่รู้งานหลักของแจ็คกี้นั้นก็คือการเป็นจิตแพทย์แต่ก็เป็นจิตแพทย์ที่ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรแม้แต่ตัวเธอเองก็ยังต้องพึ่งยากล่อมประสาทเพื่อจัดการเรื่องส่วนตัวส่วนงานของฮาร์เปอร์นั้นก็คือการเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจในตอนนี้เขากำลังตามสืบเรื่องราวเกี่ยวกับคดีเด็กหายสองคนที่พวกเขามีชื่อว่าจัสตินวินเทอร์และไมเคิลคิงในป่าจุดเกิดเหตุที่จัสตินหายตัวไปได้มีมีดพับสีเขียววางทิ้งเอาไว้อยู่ซึ่งสปิเซอร์คู่หูของเกกได้บอกว่ามันทำให้เขานึกถึงคดีเด็กหายเมื่อสิบห้าปีก่อนและคนร้ายก็ได้ทิ้งมีดพับเอาไว้เช่นเดียวกันเมื่อกลับมาถึงบ้านแจ็คกี้ก็ต้องตกใจเมื่อเห็นคนแปลกหน้าอยู่ภายในบ้านของเธอเขาจึงแนะนำตัวเองว่าเขาเป็นช่างซ่อมหน้าต่างที่เกรกตามตัวมาและเอ่ยปากชมลูกของแจ็คกี้ว่าเขาเป็นคนที่มีนิสัยดีตกเย็นวันนั้นสามคนพ่อแม่ลูกได้นั่งทานอาหารด้วยกันแจ็คกี้ได้ถามลูกชายว่าวันนี้เขาเป็นคนเปิดบ้านให้ช่างซ่อมหน้าต่างเข้ามาภายในบ้านใช่หรือเปล่าคอนเนอร์ก็ตอบว่าเปล่าใครบ้างล่ะที่อยากจะเปิดประตูให้กับชู้ของแม่เข้ามาภายในบ้านทำให้รู้ได้ทันทีเลยว่าปัญหาชีวิตครอบครัวของฮาร์เปอร์นั้นคือการที่แจ็คกี้แอบคบชู้สู่ชายและพากันมาเล่นจ้ำจี้ถึงข้างในบ้านของตัวเองขณะที่แจ็คกี้กำลังล้างจานหลังจากทานอาหารเสร็จทีวีภายในบ้านก็เกิดเปิดขึ้นเองและกำลังเล่นข่าวการหายตัวไปของพวกเด็กๆเธอจึงได้นำรีโมทมาปิดทีวีไป เพราะไม่ต้องการที่จะฟัง แต่มันกลับติดขึ้นมาเองอีกครั้ง เกรกที่เข้ามาในจังหวะนั้นพอดี ได้เดินผ่านเธอไป โดยที่ไม่ทักทายเธอสักคำ แจ็คกี้จึงได้บอกกับเขาว่า เครื่องเงินภายในบ้านของเราได้หายไป น่าจะเป็นเพราะว่าช่างซ่อมหน้าต่างของคุณที่คุณติดต่อมาวันนี้ ส่วนคอนเนอร์ก็โกหก เพราะช่างซ่อมหน้าต่างได้บอกกับเธอว่าลูกของเราเป็นคนเปิดประตูให้กับเขา เกรกที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่ได้รู้สึกตกใจอะไร และรีบเดินขึ้นมาที่ชั้นบน เกรกสังเกตเห็นอีกแล้วว่า มีรูปถ่ายหลายใบเริ่มทยอยหายไปเรื่อยๆ เมื่อเข้ามาภายในห้องนอน เกรกก็ได้กินยานอนหลับ เพื่อให้หมดสติไปในแต่ละคืน ก่อนที่เขาจะเห็นหนูแฮมสเตอร์ของลูกชายที่หลุดออกมาวิ่งเล่นอยู่ข้างนอก เมื่อเดินตามหนูตัวนั้นเข้าไปภายในตู้เสื้อผ้า เกรกกลับถูกใครบางคนขังเขาเอาไว้ภายในนั้น ซึ่งต่อมาแจ็คกี้ก็ได้มาเปิดประตูให้กับเขา เกรกจึงได้ถามแจ็คกี้ว่าเห็นตัวคอนเนอร์บ้างไหม ซึ่งแจ็คกี้ก็บอกว่าลูกชายของเราไม่อยู่บ้าน เมื่อมีโอกาสได้พูดคุยกัน เกรกจึงถามเมียของเขาว่าทำไมถึงยังเลือกเขา ทั้งๆที่ตัวเองก็เป็นถึงจิตแพทย์ และตัวของเขาเองก็เป็นเพียงแค่ตำรวจชั้นผู้น้อยธรรมดาคนหนึ่ง แจ็คกี้จึงพยายามบอกกับสามีของเธอว่า ที่เธอยังอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เป็นเพราะฐานะทางการเงิน แต่เธออยู่เพื่อประคับประคองความสัมพันธ์ของครอบครัว ที่ถึงแม้มันจะมีปัญหาแล้วก็ตาม ตกกลางคืนแจ็คกี้ได้ยินเสียงออกมาจากห้องนอนของลูกชาย เธอจึงได้เดินเข้าไปดูและได้เห็นเกมที่ถูกเปิดวางทิ้งเอาไว้ เธอจึงได้เดินเข้าไปปิดมัน และเก็บกองเสื้อผ้าของลูกออกไปซัก แจ็คกี้ได้เห็นถึงความผิดปกติบางอย่างที่ใต้เตียงของลูกชาย ก่อนที่คอนเนอร์จะเข้ามาโวยวายใส่แม่ว่าแอบเข้ามาทำไม ภายในห้องนอนของเขา แจ็คกี้จึงบ่นเรื่องที่คอนเนอร์ชอบเล่นแต่วิดีโอเกมจนดึก และเธอได้มองเห็นหน้ากากรูปกบตกอยู่ที่ใต้เตียงของคอนเนอร์ทำให้แจ็คกี้รู้สึกกังวลใจเกี่ยวกับสุขภาพจิตของลูกชาย ประกอบกับอาการก้าวร้าวของเขาทำให้แจ็คกี้อยากจะปรับความเข้าใจกับลูกให้เร็วที่สุด เกรกที่นอนหลับอยู่ในห้องรับแขกได้ถูกใครบางคนดึงผ้าห่มของเขาออกไป และสะดุ้งตัวตื่นขึ้นมาในตอนเช้า เพราะรู้สึกเปียกคล้ายกับว่าเขาฉี่รดที่นอน เกรกได้กลับเข้าไปตามสืบคดีเกี่ยวกับเด็กหายต่อไป และพบว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนละคนกันกับคนที่เคยก่อคดีเอาไว้เมื่อ สิบห้า ปีก่อน เพราะตอนนี้มันก็ยังถูกจองจำอยู่ภายในคุก พวกตำรวจจึงได้สันนิษฐานว่านี่น่าจะเป็นพฤติกรรมการเลียนแบบฆาตกรเพื่อความอยากดัง และใช้มีดพับสีเขียวแทนคดีที่เกิดขึ้นเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว ทอมมี่บอลเด็กที่รอดชีวิตมาได้จากเหตุการณ์นั้น ได้ถูกเกรกและคู่ของเขาแวะเวียนไปเยี่ยม เพื่อสอบถามแนวทางในการสืบคดีว่าฆาตกรมีจุดประสงค์อะไรกันแน่ ในการลักพาตัวพวกเขาไป ภาพที่ได้ตัดกลับมาที่บ้านของเกรกอีกครั้ง แจ็คกี้ที่ตกใจตื่นขึ้นมา เมื่อได้รับข้อความจากทอดชู้รักของเธอ บอกว่าเขาได้มารอเธออยู่ที่หน้าบ้านแล้ว เขาขอร้องว่าอยากจะเจอเธออีกครั้ง แต่แจ็คกี้ก็ปฏิเสธ และบอกว่าลูกชายของเธอยังอยู่ในบ้าน ก่อนที่แก้วกาแฟลายดอกทานตะวันจะร่วงลงมาใส่หัวของทอดจนแตก แจ็คกี้ที่ทำอะไรไม่ถูก จึงได้พาตัวของเขาลงไปที่ชั้นใต้ดิน และได้บอกกับทอดว่าเดี๋ยวเธอจะไปส่งตัวลูกชายที่โรงเรียนก่อน และจะกลับมารับตัวของทอดไปส่งที่โรงพยาบาล เมื่อขึ้นมาที่ชั้นบน แจ็คกี้ได้ต่อว่าคอนเนอร์เป็นการใหญ่ที่เอาแก้วกาแฟ มาทุ่มใส่หัวทอดจนแตก แต่คอนเนอร์ก็ยืนยันเสียงแข็งว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำ แจ็คกี้ก็ไม่ยอมเชื่อ และรีบพาตัวของเขาไปส่งโรงเรียนในทันที ภาพที่ได้ตัดกลับมาที่ห้องใต้ดินอีกครั้ง ตอนนี้ทอดเลือดไหลออกมาไม่ยอมหยุด เขาจึงได้ตัดสินใจเปิดตู้เก็บของออกดู เพื่อพยายามหาผ้ามาซับเลือดไว้ แต่ในจังหวะนั้นเขากลับถูกใครบางคนใช้ไม้เบสบอลหวดเข้าใส่หัวอย่างจัง จนทอดถึงแก่ความตายในทันที เมื่อแจ็คกี้กลับมาถึงบ้าน เธอก็ต้องตกใจอย่างสุดขีด เมื่อเห็นศพของชู้รัก นอนแน่นิ่งเสียชีวิตไปแล้ว เธอจึงได้สารภาพความจริงทุกอย่างกับเกรกว่า วันนี้ทอดมาหาเธอที่บ้าน และลูกชายของเราอย่างคอนเนอร์ ก็ได้ลงมือปาแก้วใส่หัวของทอดด้วยความโกรธแค้น อีกทั้งยังตามลงไปตีเขาจนตายที่ชั้นใต้ดินอีกด้วย เธออ้อนวอนขอให้เกรกช่วยเหลือคอนเนอร์ด้วย เธอไม่อยากให้ลูกชายต้องเข้าไปชดใช้กรรมในคุก ซึ่งเกรกก็ตอบตกลง และช่วยกันขนย้ายศพของทอดไปฝังไว้ที่ป่าแห่งหนึ่ง แจ็คกี้พยายามพูดขอโทษสามีของเธอ ในเรื่องที่นัดชู้มาหยามเขาถึงในบ้าน จนเป็นเหตุทำให้ลูกชายเห็นเข้าโดยบังเอิญ และกลายเป็นปัญหาครอบครัวที่ต่อเนื่องมาเรื่อยๆ ซึ่งในท้ายที่สุดแล้วคอนเนอร์ก็เลยตัดสินใจลงมือฆ่าทอดภาพที่ได้ตัดกลับมาที่ห้องนอนของคอนเนอร์ ได้มีบุคคลปริศนาได้แชทมาถามเขาว่า นายรู้ไหมว่า fogging คืออะไร คอนเนอร์ก็เลยตอบไปว่าเขาไม่รู้ ก่อนที่เขาจะเอาชื่อนี้ไปลองค้นหาในอินเทอร์เน็ตดู เผยให้เห็นถึงคลิปวิดีโอของคนแปลกหน้า ที่แอบเข้ามาใช้ชีวิตอยู่ภายในบ้านของคนอื่นทำให้คอนเนอร์รู้สึกหวาดกลัวจนตัวสั่น เพราะเขาเห็นใครบางคน ยืนแอบอยู่ที่หน้าประตูห้องนอน ชายคนนี้ใส่หน้ากากเป็นรูปกบ แบบเดียวกับที่แจ็คกี้เจอเมื่อวันก่อน สองสามีภรรยาที่กลับมาจากการฝังศพของทอดเรียบร้อยแล้ว ขณะที่เกรกกำลังเปิดหาอะไรดื่มที่ในตู้เย็น จู่ๆเขาได้ยินเสียงกรีดร้องของแจ็คกี้ที่ดังขึ้น เมื่อวิ่งตามเสียงของเธอไป เกรกก็ได้พบว่าลูกชายของเขาอย่างคอนเนอร์ ถูกจับมัดนอนสลึมสลืออยู่ภายในอ่างน้ำเกรกรู้ได้ทันทีเลยว่าปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเขา ไม่ได้มาจากตัวของลูกชาย หากแต่เป็นใครบางคนที่แอบเข้ามาอาศัยอยู่ภายในบ้านหลังนี้ เกรกได้พยายามออกตามหาตัวมันอย่างบ้าคลั่ง จนได้พบกับเบาะแสว่ามันอาศัยอยู่บนห้องใต้หลังคาของบ้านหลังนี้ ก่อนที่เขาจะถูกคนสวมหน้ากากกบ ยกขวานพุ่งเข้ามาทำร้าย ภาพจึงได้ย้อนกลับไปที่เช้าวันหนึ่ง เมื่อรถของเกรกได้เคลื่อนตัวออกไปจากบ้าน ได้มีชายหญิงแปลกหน้าคู่หนึ่งแอบลอดเข้าไปในบ้านของครอบครัวฮาร์เปอร์ ในจังหวะที่ประตูโรงรถกำลังจะปิดตัวลง คนที่แอบเข้ามาและถ่ายคลิปวิดีโอบันทึกภาพ คือพวกที่เรียกว่า Fogger ที่จะเข้ามาเพื่อ fogging ตามบ้านคนอื่นๆ เป็นกาฝากมนุษย์อย่างหนึ่ง ที่จะแอบเข้ามาภายในบ้านของคนแปลกหน้า เพื่ออยู่อาศัยอย่างลับๆ และกินฟรีอยู่ฟรี โดยไม่ให้เจ้าของบ้านจับตัวได้ ก่อนที่จะย้ายเปลี่ยนตำแหน่งบ้านไปเรื่อยๆ เมื่อเจ้าของบ้านเริ่มรู้ทัน เป็นพฤติกรรมที่เหมือนกับกบที่กระโดดจากบ้านหลังหนึ่งไปยังบ้านอีกหลังหนึ่ง จึงมีชื่อเรียกคนพวกนี้ว่า Frogger และการกระทำของพวกมันก็คือการ fogging นั่นเอง ทั้งสองคนได้ขึ้นไปหลบที่ห้องใต้หลังคาของครอบครัวฮาร์เปอร์ เพราะสังเกตเห็นแล้วว่า พวกเขาน่าจะไม่ได้เข้ามาในนี้นานมากๆแล้ว โดยสังเกตเอาจากฝุ่นที่แห้งเกอะกัง ภารกิจครั้งนี้ของทั้งสองคนก็คือ การอยู่ภายในบ้านหลังนี้ให้ได้นานที่สุด โดยที่ไม่ให้เจ้าของบ้านรู้ตัว ขณะที่มินดี้กำลังอัดคลิปบรรยายเกี่ยวกับวิธีการ fogging อยู่นั้น อเล็กซ์ชายหนุ่มที่ตามเธอมาด้วย และเป็นมือใหม่ของการ fogging จึงได้แสดงพฤติกรรมที่ดูไม่ปกติ และแตกต่างจากมินดี้อย่างชัดเจน ภาพภายในคลิปที่บันทึกเอาไว้ได้เผยให้เห็นว่า คนที่สูบบุหรี่และนำแก้วกาแฟขึ้นมากินนั้น ไม่ใช่คอนเนอร์ ลูกชายของเจ้าของบ้าน แต่เป็นอเล็กนี่แหละที่เป็นคนทำและคนที่แอบเล่นเกมของคอนเนอร์ในตอนกลางคืนทุกๆ คืนก็คือเขา ทั้งเรื่องของเครื่องเงินที่หายไป รวมไปถึงภาพถ่ายทั้งหมดของบ้าน ก็ล้วนแล้วแต่เป็นฝีมือของอเล็กทั้งนั้นทำให้มินดี้เริ่มรู้สึกไม่พอใจ เพราะกลัวว่าการกระทำของอเล็กจะทำให้ทุกคนเดือดร้อน อีกทั้งอเล็กยังเสนออีกว่าเขาจะเริ่มแกล้งคนภายในบ้านหลังนี้ และปั่นประสาทพวกเขาไปทีละเล็กละน้อย เริ่มจากการใช้แอป เปิดปิดทีวีของแจ็คกี้ ส่วนคนที่เปิดประตูให้กับช่างซ่อมหน้าต่างก็คือมินดี้นั่นเอง ในทุกๆ คืน อเล็กจะเอายานอนหลับ มาบดผสมกับน้ำให้มินดี้ดื่ม เพื่อที่จะได้ลงไปก่อกวนคนในบ้านได้อย่างตามใจชอบ ทั้งปล่อยหนูแฮมสเตอร์ของคอนเนอร์ออกมา ขังเก๊กเอาไว้ในตู้เสื้อผ้า และฉี่รดเขาตอนหลับ และคนที่โยนแก้วกาแฟเข้าใส่ทอดก็คือชายคนนี้ ตอนนี้มินดี้ได้ตัดสินใจแล้วว่าจะออกไปจากบ้านหลังนี้ให้เร็วที่สุด เพราะอเล็กนั้นทำเกินวิสัยของ fogger มืออาชีพ มินดี้ได้ลงไปเอาสัมภาระของตัวเองที่ทิ้งเอาไว้ที่ชั้นใต้ดิน และเปิดเสียงเพลง เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของแจ็คกี้ เมื่อเธอย่องลงไปที่ชั้นล่าง มินดี้ก็ได้รู้ความจริงว่าคนที่ฆ่าทอดไม่ใช่อเล็ก แต่เป็นเกรกสามีของแจ็คกี้ต่างหาก มินดี้ได้พยายามซ่อนตัวอยู่ภายในบ้าน และได้รับรู้ความจริงของสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด เมื่อสองสามีภรรยาได้วางแผนจะเอาศพของทอดไปฝังทิ้งไว้ในป่า มินดี้จึงได้ขึ้นมาบอกกับอเล็กว่า พวกเราควรจะหนีไปจากที่นี่ได้แล้ว แต่เธอกลับเห็นอเล็กจับตัวของคอนเนอร์มามัดเอาไว้ ซึ่งมินดี้ก็เลยขู่ว่าเธอจะแจ้งตำรวจจับอเล็กซะ เพราะแกมันไม่ใช่ fogger แต่เป็นพวกโรคจิต อเล็กจึงได้ผลักมินดี้จนตกลงบันไดและสลบไป ก่อนที่เขาจะเอาตัวคอนเนอร์ไปวางที่อ่างอาบน้ำและกลับมาอุ้มตัวของมินดี้ไปที่รถ ซึ่งในจังหวะนั้นสองสามีภรรยาก็กลับเข้ามาภายในบ้านพอดี เกรกที่ได้พบตัวลูกชายนอนบาดเจ็บอยู่ จึงได้สั่งให้แจ็คกี้พาตัวของเขาไปส่งโรงพยาบาล ส่วนตัวเองนั้นก็ได้ขับรถอีกคันออกไปจากบ้านในภายหลัง ซึ่งรถคันนั้นมีมินดี้ที่นอนสลบไม่ได้สติอยู่ภายในนั้นด้วย มินดี้ที่ได้สติกลับคืนมา จึงเหลือบสายตาไปเห็นเกรกและไม้เบสบอลที่เขาใช้ฆ่าทอดประกอบกับเศษเสื้อผ้าของเด็กที่หายตัวไปทำให้เธอรู้ได้ทันทีเลยว่าเกรกนี่แหละที่เป็นฆาตกรลักพาตัว เมื่อจอดรถเกรกได้เดินเข้าไปดูที่รถบ้านคันหนึ่ง ส่วนมินดี้นั้นก็ได้ฉวยโอกาสจังหวะนี้หลบหนีออกมาจากรถ และพยายามโทรแจ้งตำรวจถึงสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ด้วยสัญญาณที่อ่อนจนเกินไป จึงทำให้มินดี้ทำได้เพียงแค่ส่งพิกัดไปให้พวกเขาเท่านั้น มินดี้ที่เป็นห่วงความปลอดภัยของพวกเด็กๆ จึงได้แอบลอบเข้าไปดูพวกเขาจากทางหน้าต่าง และได้เห็นจัสตินกับไมเคิลถูกขังเอาไว้ภายในนั้น เธอจึงพยายามที่ช่วยพวกเขาออกมา แต่ก็ถูกเกกเล่นงานจากด้านหลัง และได้ใช้ถุงพลาสติกรัดหัวเธอจนสลบไป ในกระเป๋าสัมภาระของมินดี้นั้น มีกล้องวิดีโอ ที่ได้บันทึกภาพของทุกอย่างเอาไว้อยู่ทำให้เกรกได้รู้ว่ายังมีอีกคนที่อยู่ภายในบ้านของเขา เกรกจึงได้ขับรถกลับมาที่บ้านพร้อมกับมินดี้ที่สลบอยู่ท้ายรถ เขาได้ปลุกให้เธอตื่นและจัดการฆ่าเธอทิ้งภายในบ้านของตัวเอง อเล็กที่ได้ยินเสียงปืนจึงได้หยิบขวานออกมาจากโรงรถและปีนกลับขึ้นไปบนห้องใต้หลังคา ส่วนเกรกนั้นก็เริ่มต้นแผนการในการจัดฉากโจรบุกขึ้นบ้านของเขา โดยการยิงปืนไปทั่ว เสมือนกับว่าเกิดการต่อสู้ไปทั่วทั้งบ้าน ก่อนที่เขาจะเดินขึ้นไปบนห้องใต้หลังคา เพื่อตามหาชายหนุ่มอีกคนที่อยู่ในคลิปวิดีโอ และได้ถูกอเล็กที่ใส่หน้ากากกบพุ่งเข้ามาเล่นงานเขาด้วยขวาน แต่เกรกก็หลบได้ทัน และได้ใช้เหล็กฟาดเข้าใส่อเล็กจนสลบไป เกรกได้พยายามหามีดจากในครัวมาปิดชีพของอเล็ก แต่ก็ถูกอเล็กที่ได้สติกลับคืนมาก่อน เอาปืนมาจ่อไปที่เขา และตะโกนบอกว่าฉันรู้จักแกดีว่าแกเป็นใคร เกรกจึงได้สวนว่าฉันก็รู้จักพวกแกเหมือนกัน พวกแกนี่แหละที่เป็นคนลักพาตัวเด็ก และยังคิดที่จะปล้นบ้านของฉันอีกด้วย ก่อนที่ทั้งสองคนจะถูกขัดจังหวะโดยเสียงไซเรนของพวกตำรวจที่รุดหน้ามายังที่เกิดเหตุเพราะได้ยินเสียงปืน เกรกเลยเปลี่ยนทีท่าของตัวเองทำตัวเองให้กลายเป็นเหยื่อ และพยายามอ้อนวอนขอความเมตตาจากอเล็กแทน อเล็กที่ไม่ได้สนใจอะไร จึงได้ยิงปืนเข้าไปที่กลางหน้าอกของเกรกหนึ่งนัด จนเขาขาดใจตายไปต่อหน้าต่อตาของสปิตเซอร์ที่เป็นคู่หู สปิตเซอร์จึงได้ยกปืนขึ้นมายิงเข้าไปที่อเล็กที่หัวไหล่ ก่อนที่อเล็กจะตะโกนเรียกชื่อของเขา เหมือนทั้งคู่เคยได้พบกันมาก่อน ภาพที่ได้ตัดกลับมาในอดีตเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว ขณะที่เด็กชายทั้งสองคนอย่างทอมมี่บอนและอเล็กซ์กำลังเดินเล่นด้วยกันแถวรางรถไฟ อยู่ๆเกรกก็ได้ปรากฏตัวออกมา และได้ใช้มีดพับสีเขียว หลอกล่อพวกเขาไปที่บ้านหลังหนึ่ง ซึ่งเขาให้ชื่อมันว่าบ้านวิเศษ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ไม่ได้กลับออกมาจากบ้านหลังนั้นอีกเลย และต้องตกเป็นของเล่นให้กับเกรกเล่นสนุกวันแล้ววันเล่า จนในที่สุดพวกตำรวจก็สามารถจับแพะคนหนึ่งได้ และน่าจะเป็นการจัดฉากของเกรก พวกเขาทั้งสองคนถึงได้รับการปล่อยตัวออกมา วันเวลาได้ผ่านไปนานถึง สิบห้า ปีเต็ม อเล็กได้เติบโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่น และได้ออกตามหาคนที่ลักพาตัวของเขา จนกระทั่งได้พบกับเกรกและครอบครัวของเขา ประกอบกับที่ช่วงนั้นเกรกกำลังมีปัญหาครอบครัวอยู่พอดี จึงทำให้เขาหันกลับมาลงมือลักพาตัวอีกครั้ง เป็นเหตุทำให้เรื่องราวทุกอย่างต้องมาบรรจบกันที่ตรงนี้พอดี พวกตำรวจที่ได้เดินทางไปตามพิกัดของแมนดี้ จนทำให้พวกเขาได้พบกับจัสตินและไมเคิลและได้ช่วยชีวิตของทั้งคู่เอาไว้ได้สำเร็จ อีกทั้งยังได้พบหลักฐานชิ้นสำคัญ เป็นพวกเสื้อผ้าและมีดสีเขียวที่ท้ายรถของเกรกอีกด้วย ฟากของแจ็คกี้และคอนเนอร์ที่กลับมาจากโรงพยาบาลพอดี จึงได้เห็นพวกตำรวจที่เข็นร่างของอเล็กออกมาจากบ้านของพวกเขา ก็ออกอาการแปลกใจว่าชายคนนี้เป็นใครกันแน่ ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง ไอ ซี